สวัสดีทุกคนทางช่องนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับวันนี้เรามาดู งานเป็นงาน ชุดต่อนกกวักนะพร้อมต่อพร้อมชุดลำโพงเสียงกันนะครับผม จะมีสี่อย่างนะครับทุกคนจะมีตัวบ่วง จะมีตัวนกนะครับ memory นะครับตัว memory เสียงนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับตัวลำโพง ตัวขยายเสียงนะครับผม เรามาดูนะครับผมชิ้นงานแต่ละชิ้นกันนะครับผมรายละเอียดของแต่ละชิ้นกันนะครับผม โอเคมาดูงานแรกจะเป็นงานตัวแมมเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นงานแมมเสียงจะใส่เสียงนก กวักเข้าไปในตัว memory ตัวนี้กันนะครับผมนะผมจะใส่เสียงนกกวักเข้าไปในตัวนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับผม นะ โอเคสำหรับตัว memory เมื่อกี้นะครับผมเราจะใช้กับตัวลำโพงตัวนี้นะครับผมนะเราจะใส่เราจะใช้กับตัวลำโพงตัวนี้นะเสียบเข้าไปในรูตัวเล็กตัวด้านบนนะครับผม นะแล้วก็สำหรับรูข้างๆนี้นะครับผมเป็นรูชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเวลาแบตหมดก็ชาร์จกับที่ชาร์จซัมซุงทั่วไปนี่แหละนะครับผม นะใช้ได้หมดนะครับผมแล้วก็ตัวเปิดเสียงตัวเปิดตัวลำโพงแล้วก็ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับผม โอเคเรียบร้อยสำหรับตัวลำโพงนะครับไปดูงานต่อไปกันนะครับผม เป็นงานบ่วงนะฮะงานบ่วงชุดนี้นะครับผม เป็นงาน N เบอร์ร้อยนะครับผม N เบอร์ร้อยต่อด้วยสาย พี อี นะครับเป็นงานเขียวสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว S ทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับผม จะมีให้พร้อมรังเก็บเลยนะครับผมจะมีให้พร้อมรังเก็บเลยนะหนึ่งชุดนะครับ พร้อมกระดิ่งไปด้วยนะครับผม ต่อด้วย งานนกนะเป็นงานนกกวักสตาฟแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แท้แน่นอนนะขนแท้นะครับผมเป็นงานสตาฟทั้งตัว นะครับผม เป็นงานสตาฟทั้งตัวนะครับ นี่เป็นนกแท้นะครับผม นะ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับสี่ชิ้นงานพร้อมต่อนะครับจะมีจะได้ตัวลำโพงจะได้ตัวแมมจะได้ตัวบ่วง สี่สิบเอ็ดบ่วงแล้วก็ตัวนกสตาฟหนึ่งตัวนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะต่อนกกวักได้เลยนะครับก็จะมีวิธีการใช้งานผมจะลงมีคลิปอยู่นะครับผมที่ผมลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่สั่งนะสามารถแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาที่ร้านผมได้เลยนะทางเบอร์ติดต่อใต้คลิปมีเบอร์ติดต่อของที่ร้านผมนะโทรมาได้เลยนะครับทุกคนนะครับแอดมาทางไลน์ก็ได้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม นะสวัสดีครับ